เที่ยงพอดีก็วันนี้ก็ ขับพาน้องหมวยเล็กเที่ยวทั้งวันแล้วก็เริ่มหิวแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ Café Der See
ใช่วันนี้จะพาน้องหมวยมาจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับเป็น จุดเช็คอินในเมืองสงขลานะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ เราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
ต้องค่ะ
พาน้องหมวยเล็กไปทานข้าวก่อน
ใช่ เมื่อกี้เราสองคนก็ได้ทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะคุณพี่
ใช่ครับผมวันนี้เราก็มานั่งคุยกับเจ้าของร้าน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับพี่เขานิดนึง
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอรบกวนนะครับ พี่
สวัสดีค่ะคุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออมตะนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Café Der See ครับ
อืม แล้วร้านเปิดมานานยังคะคุณพี่
ร้านเปิดมา เดือนมกราปีปีหน้านี้ก็จะครบสี่ปีแล้ว
โอ้สี่ปีแล้ว
สามปีกว่าแล้วครับ
นะคะ แล้วเอ่อนอกจากเมื่อกี้ค่ะ สั่งไปนอกจากกาแฟเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เค้กเนี่ยมีที่ร้านมีจำหน่ายอะไรบ้าง
อ๋อ ที่ร้านนี่ก็จะมีมีตั้งแต่เป็นเป็นอาหารเช้า มีกาแฟ มีเค้ก มี ถ้าเป็นอาหารเราก็มีอาหารทะเล
อืม
นะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่ม
อ๋อ
อ่าเบียร์ไวน์อะไรก็จะมี
ก็ อ๋อ เรียกเรียกเรียกได้ว่า
เปิดบริการตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มครับ
อ๋อค่ะ เรียกได้ว่าแบบครบวงจรเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจนะครับจะมา ลองชิมหรือว่าจะมาทานกาแฟเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาถ้าเกิดว่ามาจากหาดใหญ่หรือว่ามาจาก เป็นลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดเงี้ยจะเดินทางเข้ามาเนี่ยรบกวนพี่
อืมครับ ถ้าถ้าเดินทางเข้ามาสู่ตัวเมืองสงขลาแล้วนะครับ ก็ต้องเข้ามาเส้นถนนนครนอก
อืม
ครับเพราะจะเป็นจะเป็นเส้นหลักเส้นที่น่าจะหาได้ง่ายในใน Google ด้วยอะไรพวกนี้ครับ
อ๋
พอเข้าถนน Nakornnok แล้วก็มาเรื่อยๆก่อนถึงโรงสีแดง
อ๋อ
ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของถนนเส้นนี้ประมาณสักสองร้อย สองร้อยเมตรครับ
ครับ
อ๋อ
อยู่ด้านซ้ายมือติดฝั่งติดทะเลสาบ
อ๋อ
หาไม่ยากครับ
ก็สามารถเดินทางมาง่ายเนาะแล้วช่องทางการติดต่อล่ะคะผอ
ใช่ครับใช่ ช่องทางการติดต่อก็มีมีเบอร์หลักของทางร้านคือเบอร์ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เก้า แปด ห้า เก้า ห้า
อืม
นอกจากนั้นเราก็จะมีเป็นเปิดเป็นแฟนเพจไว้ครับ
อืม
คือเพจ Café Der See Nakornnok ครับ
อื
ครับก็ติดตามหรือว่าติดต่อทางช่องทางนั้นได้ครับ
ม
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆเครื่องดื่มอร่อยๆเนาะพี่โอก็สามารถมาได้ตามช่องทางที่คุณพี่ได้แจ้งไว้วันนี้พวกเราก็ทั้งอิ่มทั้งอร่อยแบบครบรสเลยเนาะ
ครับ ใช่ ถูกต้อง ใช่
ก็
ก็วันนี้ก็พวกเราก็ขออนุญาตนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากๆครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับผม
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ